เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast
ครับ สวัสดีครับผม อยากจะบอกก่อนเลยว่า EP นี้เนี่ยอัดวันที่ 14 พฤษภา ซึ่งก็เป็นวันที่เลือกตั้งนั่นเองนะครับ ก็ ผลก็ยัง ไม่ได้ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็มันคือ ยังไงดีอ่ะ ผมคิดว่ามันเป็น ช่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญนะครับในประชาธิปไตยนะครับผมวันวันหนึ่งนะครับ แล้วก็ในสถานการณ์แบบนี้ นะครับผม แล้วก็ อดพูดไม่ได้แล้วกันนะครับ ที่วันนี้เนี่ยขออนุญาตแล้วกันนะ ถือโอกาสนะครับ ถือว่า ทุกคนตอนนี้นะครับที่ได้ฟัง EP นี้น่าจะมีโอกาสได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียง หรือเลือกไม่ใช้สิทธิ์ไม่ใช้เสียงในวันเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ จริงๆแล้วเนี่ย ผมได้เข้ามาเรียนหลักสูตร ACE ที่จัดโดยพี่ต้องกวีวุฒินะครับ8บรรทัดครึ่งนะครับผมแล้วก็ week ที่ 2 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมมาจอยเรียนนะครับ ก็เป็น topic เรื่องของการเมืองเลยนะครับ คือจริงๆแล้วผมเองอาจจะ ไม่ได้ติดตามการเมืองมากขนาดนั้นในช่วงหลังๆนะครับ อาจจะโฟกัสเรื่องงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็ แต่พอมาอยู่คลาสนี้เนี่ย แล้วก็พี่ต้องก็เชิญพี่ตุ้มนะครับ ที่เป็น host Power Game นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้คงรู้จักในนามของคอลัมนิสต์นะครับ ก็ถือว่ามีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะครับ ก็เป็นหนึ่งในคนที่ เป็น director ที่จัดหลักสูตร ABC ร่วมกับพี่โจธนานะครับ ก็เข้ามาแชร์นะครับ ภายใต้ topic Past Present Future of Thai Politics นะครับ ก็ทำให้แบบ ผมตื่นตัวเรื่องการเมืองขึ้นมาทันทีเลยนะครับ คือแบบว่า คลาสเนี่ยเปิดมาก็โหวตให้ anonymous vote แล้วว่าในคลาสเนี่ยคุณจะเลือกพรรคใดนะตอนนี้ คือมันเปิดด้วยแบบเฮ้ยเปิดด้วยแบบนี้เลยเหรอ กล้าขนาดนี้เลยเหรอ เอากันอย่างนี้เลยใช่ไหมแล้วก็แบบ ก็เป็นหนึ่งใน session ที่ได้กลับมา recap ได้ฟัง background คือมันก็มีเรื่องที่เราอาจจะพอรู้แล้ว แต่ว่ามันก็แบบ เหมือนมาทบทวน แล้วก็ทำให้เราแบบ อ่ะเราก็ ระหว่างที่ฟังไปเราก็ research ผมก็ research อ่ะก็ดูพรรคนู้นพรรคนี้พรรคนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูข้อมูล แล้วก็พอดูบน Facebook แน่นอนครับ หลังจากวันนั้นมาแล้ว feed ต่างๆ suggest for you มาเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คอนเทนต์ก็โผล่ขึ้นมานะครับ หลากหลายคอนเทนต์เลยนะครับผม แต่ถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่า มันโดนใจผมมากๆอ่ะก็คือตอนที่พรรคก้าวไกลออกวิดีโอ ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ลิงก์แล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าพรรคนี้จะออกวิดีโอเยอะมากนะครับแต่มันเป็นวิดีโอที่ออกมาในวันที่6พฤษภา นะครับ แล้ววิดีโอเนี่ย มันโดนใจผมยังไงไม่รู้อะคือมันเป็นวิดีโอที่ ผมรู้สึกว่าสร้างสรรค์ได้อย่างแบบ สร้างสรรค์มากอะถ้านึกไม่ออกมันเป็นวิดีโอที่เขาเอาไปเทียบกับวิดีโอของ อีกพรรคหนึ่งที่เป็นอะไรอะรวมไทยสร้างชาติใช่ไหมครับแล้วเขาก็เปรียบไปกันว่าวิดีโอตัวหนึ่งคุณดูแล้วมันเป็นวิดีโอที่ให้ความหวัง แล้ววิดีโอตัวหนึ่งมันเล่นกับความกลัว ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นหรอกนะแต่ว่าพอได้อ่าน หลายๆคนที่วิเคราะห์ด้านนี้เนี่ยมันก็อดเห็นด้วยไม่ได้คือวิดีโอแรกอะจริงๆแล้ววิดีโอแรกมันทำออกมาดีมากเพราะว่า มันไม่ได้เป็นการขายจ๋าคือในวิดีโอแรกมันจะมีเสียงสองที่แบบคอยขัดแย้งอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแบบว่าแบบเสียงสองให้พูดว่าเฮ้ย นี่มันประเทศไทยนะ มันเป็นคำที่แบบ คำที่รู้สึกมันแทงใจดำอะในตั้งแต่ผมเกิดมาเนาะเพราะว่าจะได้ยินทุกๆคนพูดก็มันประเทศไทยก็นี่มันประเทศไทยอะไรแบบเนี้ยเหมือนแบบ อยู่ทำอะไรไม่ได้หรอกก็ประเทศไทยมันเป็นอย่างเงี้ยคือแล้ววิดีโอเนี้ยมันเล่นกับ belief ต่างๆอย่างนี้ แล้วมันดูวิดีโอแล้วเรามันรู้สึกว่า มันมีความหวังอะไรบางอย่างมันเห็นคนบางคนที่กำลังเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในขณะเดียวกันอีกวิดีโอนึงก็ทำดีมากเหมือนกันนะคือแบบเอาจริงๆคือต้องให้เครดิตคือมันเหมือนดูวิดีโอแบบสไตล์แบบประกันชีวิตอะคือแบบสไตล์ประกันชีวิตบางทีมันจะเล่นกับความกลัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะเล่นกับความซึ้งเนี่ยก็มาโทนนั้นเลยคือผมว่าเขาทำได้ดีแหละเพียงแต่ว่าเนื้อหากับบริบทกับ mood and tone มันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องการไง นะครับหรือคนส่วนใหญ่ต้องการหรือว่าคนที่วิจารณ์ต้องการแล้วกันเนาะนะครับน่าจะเป็นลักษณะนั้นเพราะมันก็คงมีบางคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ให้แรงบันดาลใจผมเพราะว่าจริงๆแล้วอะ ในการทำงาน ในช่วงนั้นเองเนี่ยนะครับในช่วงอาทิตย์ก่อนเนี่ย มันก็มีเรื่องราวต่างๆเข้ามาตลอด นะครับแล้วผมเองก็สังเกตว่าบางเรื่องอ่ะ มันให้ทำให้ทีมงานเครียด หรือบางครั้งเนี่ย ทีมเองก็เป็นห่วงแล้วมาถามผมหรือมาพูดแบบ ผมเครียดไหมครับแบบว่า เห็น HR อาจจะไม่ได้อยู่แทบทั้งทีมหรือ อะไรต่างๆแบบส่วนใหญ่แบบที่ทุกคนมาพูดคือเวลาคนลาออกอะไรเงี้ย ผมก็บอกว่าคือผมก็ไม่ได้มีอะไรนะผมก็ตอบผมไม่ได้เครียดเลยผมไม่ได้กังวลผมเชื่อว่า ผมทำได้ดีกว่านี้ผมรู้ว่าเดี๋ยวผม จะถือโอกาสเนี่ยเซตทีม ให้ดีขึ้นกว่านี้อีกวันนี้ผมไม่ได้รู้สึกเสียใจกับอดีตแต่ผมกลับมองว่า ผมจะทำยังไง ให้อนาคตดีขึ้นแล้วผมจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความหวังเสมอที่ผมเชื่อว่าผมทำได้ดีกว่านี้และเป็นโอกาส ให้ผมได้ มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆหรือทำอะไรที่แตกต่างกว่าเดิม คือผมเคยแชร์เรื่องนึงแต่ผมไม่รู้เคยแชร์ใน Podcast The Nerd Learner หรือเปล่าว่า จริงๆแล้วผมเคยแชร์กับทีมว่าทุกครั้งเวลาได้รับคนใหม่อ่ะ ให้มองเหมือนสวรรค์เปิดเพราะนั่นคือโอกาสที่คุณได้รับคนที่คุณเลือกเข้ามาเองเลย นะครับเพราะฉะนั้น เวลาบางครั้งเนี่ยมีคนที่เลือกไม่ได้ไปต่อกับเรามันก็มีโอกาสที่ เราได้ เลือก คนใหม่ เข้ามาในองค์กรเหมือนกันเลือดใหม่เข้ามาซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นจริงๆแล้วเลือดใหม่ก็ช่วยในการ transform แล้วก็เปลี่ยนแปลงองค์กรในทิศทางที่แตกต่างไปจากเดิมได้หรือเอา capability ใหม่เข้ามานะครับอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันขาดเรามีสิทธิ์เลือกได้คนที่คิดว่าจะมีเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่ เข้ามาทำงานกับเรา และจริงๆแล้วผมดูคลิป ผม แอบรู้สึก inspire พิธา นิดหนึ่งคือแล้วมันสอดคล้องกับผมมากคือมันโดนใจผมตรงที่ว่า เขาจะบอกว่าหลายคนในรายการสัมภาษณ์จะถามเขาว่าเนี่ยโดนยุบพรรคโดนนู่นโดนสาดโคลนโดนอะไรเอ้ยอยู่ยังไม่อยู่ยังไปต่อวะ แต่เขาก็ยังไปต่อเขาก็ยังพยายามเขาก็ยังมีความหวังผมก็รู้สึกอย่างนั้นในการทำงานเหมือนกันว่ามันก็มีหลาย moment มากที่แบบมันก็โดนแบบนั้นน่ะคือมันมีเรื่องราวเข้ามาเดี๋ยว คนบางทีบางคนอาจจะไม่ได้พึงพอใจกับเรางานมันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังลูกค้าอาจจะ bye bye เราหลายคนอาจจะเลือก say no เราอาจจะโดน reject นะครับแล้วมันมีแบบเหตุการณ์เยอะมากที่เข้ามาที่ทำให้เราผิดหวัง ทำให้เราเสียใจคือมันเสียใจนะไม่ใช่แบบเฮ้ยอย่าเข้าใจผิดว่าเวลาคนไม่ได้อยู่กับองค์กรเนี่ย มันไม่ได้รู้สึกมันมี moment ที่เราเสียใจรู้สึกผิดพลาดรู้สึก fail มันมีบ้างไม่มันมีความรู้สึกต่างๆแต่ มันเป็น inspire ผมว่าเนี่ยเขาโดนขนาดเนี้ยเขาเลือก ที่จะมองยังไงแล้วเขาเลือกที่จะเดินต่อไป ผมว่ามัน inspire ผมมากนะครับคือมันก็เหมือนกับที่ผมแชร์ใน EP 133 เลย นะครับถ้ายังจำกันได้คือว่าเฮ้ยหลายหลายคนผ่านประสบการณ์ที่เลวร้ายอะมาเยอะแยะมากมายโดนแบบเนี้ย บางคนอาจจะเลือกแบบ เข็ดระแวง อะไรก็แล้วแต่ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะมันก็มีสถานการณ์ที่เหมาะสมหรือบางคนรู้สึกว่าแบบเหมือนที่พี่ทาบอกคือหรือเหมือนที่ผมใช้ remind ตัวเองเหมือนกันว่า ผมเจอมาเยอะแล้วอะผมเจอยิ่งกว่านี้อีก ผมเคยอยู่ยุคที่แบบ HR แบบแทบไม่มีหรือต้องดูทุกอย่างเองหรือมีแค่คนสองคน ก็ยังไปต่อได้ ก็ยังเดินหน้าได้ ผมเองก็เลยมองว่า ก็เราผ่านอะไรมาขนาดนั้นแล้วอะ แค่นี้เอง ทำได้ แล้วผมเชื่อว่ายังมีความหวังว่าเรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้ววันนี้ ผมว่าเราทำได้ดีกว่านี้ เราอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมแล้วจริงๆแล้วตอนนี้เราพร้อมมากขึ้นกว่าเดิมอีกเรามีประสบการณ์เราผ่านอะไรมาเยอะมาก เราสามารถทำได้ดีกว่าก่อนหน้านั้นอีกด้วยซ้ำนี่แหละมันเป็น feeling ของ hope ซึ่งผมรู้สึกว่า แทนที่แบบ ทีมงานผมบางครั้งอ่ะมันเต็มไปด้วยความ fear กังวลเฮ้ยเดี๋ยวทำแบบนี้ไปคนนี้มาต่อรองเดี๋ยวคนนี้ไม่อยู่ทำยังไงดีหรือว่า ทำยังไงดีคนนี้แบบ รู้สึกว่าก็พอทำงานได้นะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ให้เขา ผ่านทดลองงานไม่ให้เขาอยู่ก็เดี๋ยวทำยังไงดีเดี๋ยวไม่มีคนมารับงานต่อก็อย่างน้อยมีคนนี้ช่วยทำงานไปก่อน เราคิดด้วยความกลัวเพราะนั้นผมก็เลยชอบมากมันเป็นคลีเช่ที่เฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ว่าวันนี้เราตัดสินใจ เพราะความหวัง หรือเราตัดสินใจด้วยความกลัว เพราะนั้นผมก็เลยเรียกคุยกับทีมแล้วบอกว่าเราต้องตัดสินใจด้วยความหวังไม่ใช่เราตัดสินใจด้วยความกลัวถ้าอะไรที่เราตัดสินใจด้วยความกลัวต้องเอามาทบทวนใหม่ เพราะนั่นเรากำลังเป็นแนว risk avoidance และการตัดสินใจด้วยความกลัว ย่อมทำให้เราเลือกตัดสินใจ ที่ไม่ได้เลือกดีที่สุดเราแค่เลือกเพราะไม่อยากให้มันไม่ดีแต่เราไม่ได้ตัดสินใจเพราะอยากให้มันดี มันคนละมุมมองกันเลย นะครับแล้วผมก็แชร์กับทีมว่า นี่แหละ เพราะว่าการเป็น leadership เขาถึงบอกว่า ขออนุญาตนะครับอาจจะเบื่อแล้ว ถ้าคุณอยากมีความสุขก็ไปขายไอติมซะทำให้ทุกคน happy แล้ว leadership สำหรับผมก็นึกถึงหนังสือเล่มนั้นอีกรอบ Hard Things About Hard Things มันเป็นการที่เราต้องตัดสินใจทำสิ่งยากๆนั่นแหละคือ spirit ของ leadership เพราะลองจินตนาการดูสิว่าถ้าเราไม่ได้ตัดสินใจอะไรที่มันยากๆจริงๆอ่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนโฉมอะไรได้ขนาดนั้น ถ้าเราอยากจะ transform อะไรจริงๆมันย่อมมี bet เพราะการที่ตัดสินใจยากๆคำถามคือทำไมมันยาก ที่มันยากเพราะว่ามันอาจจะไม่ดีไงมันอาจจะ fail ไงมันอาจจะเสียหน้าไงมันอาจจะล้มแล้วลงไปเจ็บไง ถูกไหมไม่งั้นมันก็คงง่ายเพราะถ้าง่ายสำหรับการตัดสินใจที่เรารู้ for sure หรือในค่อนข้างแน่นอนว่ามันจะออกมาดี แต่การตัดสินใจที่ยากคือเราไม่รู้มันจะออกมาดีหรือเปล่า และนั่นแหละสิ่งสำคัญผมแชร์ไว้ตั้งแต่ใน EP 26 Hard Things About Hard Things สามารถ ไปฟังอีกรอบหนึ่งได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า งั้นเวลาเราเข้าไปอะไรอ่ะ เราลองถามดูก่อนว่าเรากลัวอะไรมากที่สุด และถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้นอ่ะเรายอมรับมากน้อยแค่ไหน มีอยู่ช่วงหนึ่งไม่นานมานี้ ซึ่งเอาจริงๆไม่ควรทำนะ ผมก็อายที่จะแชร์ แต่ว่าผมตัดสินใจลงไปดูทีมเด็กทีมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างวิกฤต แล้วไม่รู้อะไรดลบันดาล ผมตัดสินใจมาผมขอดูเอง แล้วตอนที่ผมตัดสินใจนั้นเนี่ยมันมีความกังวลเกิดขึ้นมากมาย และความกังวลที่มากที่สุด ที่ทุกคนอาจจะพอนึกตามได้คือ เราลงไปดูแม่ง เกิดทุกคนเกรงกลัวแล้วก็ไม่ไหว รับแรงกดดันลาออกกันหมดอะไรอย่างนี้ ผมก็บอกว่าโอเค ถ้ามัน worse ขนาดนั้นนะ แล้วไม่มีใครอยู่ ก็รับได้ แต่ผมรู้ว่าผมต้องทำอะไร ผมต้องเข้าไปทำแต่ถ้ามันจะเกิดขึ้นแบบนั้น ผมก็รับได้ไม่เป็นไร คืออย่างน้อยเรา address ก่อนในสิ่งที่เรากลัวที่สุด fear แต่เราเชื่อเสมอว่าเราทำได้ดีกว่านี้ ผมรู้ว่าถ้าผมต้องทำสิ่งที่มันยาก มันจะต้องดีขึ้นมากมายมหาศาลแน่นอน เพราะจุดตรงนั้นเนี่ยมันวิกฤตมาก ยังไงเข้าไปอ่ะมันยากมากที่จะทำให้ไม่ดีขึ้น มันมีแต่จะทำให้ดียิ่งขึ้น แล้วตรงเนี้ยมันเปลี่ยน mindset ผม แล้วผมเอามาแชร์ มันเปลี่ยนยังไงทุกคนยังตามไม่ทันใช่ไหมครับ คือเวลาคนเข้าไปได้รับมอบหมายเวลาดูอะไรที่มันแบบ มันวิกฤต มันแย่มาก เสียงที่จะเกิดขึ้นมาคือเฮ้ย ผมกังวลมากเลย มันแย่มากเลยนะครับ ผมไม่รู้ผมจะทำได้หรือเปล่า มันมีปัญหา 1 2 3 4 มาพรั่งพรูปัญหาเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวมันมีตรงนี้มันมีตรงนู้น เรากำลังเต็มไปด้วยความ fear และตัดสินใจด้วยความ fear แต่เรากลับลืมไปที่จะมองว่าเวลามันไม่ดีแล้วเราเข้าไปเนี่ย มันเต็มไปด้วยความหวัง เต็มไปด้วยโอกาส เพราะเราสามารถทำให้มัน เพราะมันขยับนิดเดียวก็ดีขึ้น ผมก็แอบแชร์ว่าถ้าประเทศมันเลวร้ายมาก เอากลับเข้าการเมืองนิดนึงแล้วกันนะ ไหนๆแหละ ใช่ไหมครับ ต่อให้ใครเป็นนายกมันก็ต้องดีกว่าเดิมอะถ้าประเทศนะ สมมุติว่าประเทศมันอยู่ในสถานการณ์ที่มันแบบ มันไม่มีอะไรดีเลย8 ปีที่ผ่านมามันมีแต่แย่ลง ใครเข้ามาใหม่แบบมันก็ต้องดีขึ้นกว่านี้แหละวะทำสักนิดนึงมันก็ดีขึ้นมากแหละ งานมันก็เป็นแบบนั้นแหละแล้วจุดไหนที่มันแย่มาก แต่ถ้าเรากังวล กลัวเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีใครสานต่อเลยมันนู่นนี่นั่นนู่น นี่เรากำลัง base on ความกลัวใช่ไหมครับ เพราะนั้นคำถามคือว่า สิ่งที่มันเลวร้ายที่มันจะเกิดขึ้นมันคืออะไร และปกติแล้วอะ สิ่งนั้นน่ะมันยากมากที่จะเกิด เพราะเรามักจะ กลัวเกินความเป็นจริงไปมาก ถ้าเราย้อนอดีตเนี่ยสิ่งที่เรากลัวเนี่ยมันแบบ จริงๆแล้วมันไม่โอกาสที่มันจะเกิดแบบนั้นน่ะมันแทบไม่มี นะครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมใช้รีมายตลอดคือ เราต้องการได้เป็นแบบไหน ถ้าเราอยู่ที่ fear เนี่ยเราแค่แบบ avoidance เราไม่อยากให้เป็นแบบนี้ แต่สิ่งสำคัญในการเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า คือจริงๆแล้วเราอยากให้มันเป็นแบบไหนล่ะ คือเวลาที่เราต้องการตัดสินใจสิ่งที่ยาก เราต้องถามว่าเราอยากให้เป็นแบบไหน เราต้องการให้ทีมเป็นอย่างไร บางครั้งผมก็เหนื่อยใจมากพอเข้ามาดูเพราะผมรู้ว่าบางคนอาจจะเสียใจ บางคนอาจจะมองผมว่าผมโหดหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแบบให้คำนิยามแบบ หรือคนอาจจะเกลียดเราก็แล้วแต่แต่ว่างั้นเราถามว่า วันเนี้ย สิ่งที่เราดูแลอยู่สมมติเราดูแลทีมเนี่ยเราเข้าไปดูเราอยากให้ทีมมันเป็นยังไงวะ แล้วถ้าตอนนี้ทีมมันไม่เป็นแบบนั้นเราก็ควร take action ที่ให้ทีมเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ก็เหมือนกันถ้าเราดูองค์กรอยู่เราอยากให้องค์กรเป็นยังไงหรือแม้แต่ตัวเราเองวันนี้เราทำงานเราไม่ได้มีลูกน้อง เราอยากจะเป็นยังไงไม่ใช่เรากลัวเฮ้ยกลัวว่าเราจะทำไม่ได้กลัวว่าเราจะเดินหน้าต่อไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งที่เราควรจะถามคือว่า เราอะ แล้วเราอยากเป็นยังไงล่ะ เป้าหมายของเราคืออะไร เราอยากไปทางไหน เราอยากให้อะไรเกิดขึ้นถ้าเราอยากจะเก่งขึ้นถ้าเราโฟกัสที่เป้าหมาย เรื่องทั่วๆไปมันจะหายไปหมดเลย ไม่งั้นเราจะโฟกัสแต่ว่าวันเนี้ย จะกินอะไรดีหิวแล้ว มื้อเที่ยงกินอะไรดีอ้อเหนื่อยอ้อทำไมงานมันเข้มขนาดนี้โอ้ทำไมหัวหน้ามันโหดขนาดนี้ทำไมต้องให้งานเยอะขนาดนี้ทำไมต้องทำงานเพราะไม่มีเป้าหมาย ถ้าเราอยู่ stage นั้นแสดงว่าเรากำลังทำใช้ชีวิตไปวันๆเราหรือคิดแค่เรื่องไปวันๆ ที่จะกิน ที่จะเบื่อ ที่จะทุกข์ทรมาน แต่ถ้าเรามีเป้าหมาย มันจะเปลี่ยนไปเลยเพราะเรากำลังรู้ว่าสิ่งทุกๆอย่างที่เราทำไปเรายอมอดทนเราจะอดกลั้นเราจะพัฒนาเราจะฝึกฝน นะครับเราจะ เจียดเวลามาออกกำลังกายตั้งแต่เช้าเราจะอดทนเราจะสู้ นะครับเราจะวิ่งแม้ว่าจะเหนื่อย เราจะตื่นแต่เช้าแม้ว่าจะไม่ไหว เราจะ ยอมเสียเวลามาอ่านหนังสือ แม้ว่าเราไม่อยากอ่าน เห็นไหมเพราะเรามีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่เราอยาก achieve เพราะนั้นตรงนี้ครับถามอยู่ตลอดเวลา เวลาเจออะไรที่ยากจริงๆแล้วเราอยากให้มันเป็นยังไง อะไรกันแน่ที่สำคัญมี compass ไหม นะครับอย่างเช่นการตัดสินใจว่า ใครจะอยู่ใครจะไปมันยากมาก นะครับเพราะบางครั้งเราเริ่มมาทำงานกันแค่เดือนเดียว บางทีมันมองเห็นยากมากแต่ถ้าหลายๆคนมี metric ที่ชัดอย่างผมเนี่ยอาจจะแบบ ความสบายใจในการทำงาน trust เป็นเรื่องสำคัญ เคมีตรงกันหรือบางทีผมนึกถึง สิ่งหนึ่งที่เขาพูดว่าถ้าเรานั่งกันอยู่บนเครื่องบินติดกันอะ เราจะรู้สึกอึดอัดหรือเรารู้สึกสบายใจถ้าเรารู้สึกอึดอัด นี่อาจจะไม่ใช่ direct report ที่เราควรพิจารณา เพราะว่า ถ้าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้าเราให้ความสำคัญกับ relationship ก็แตกต่างกันไปเนาะแต่ละคนอาจจะมี metric แตกต่างกันไปแต่ว่านั่นแหละคือ compass ที่ไกด์เรา นะครับว่าในการตัดสินใจ แม้บางครั้งมันก็ยาก วันนี้ก็ยังยากสำหรับผมนะครับ แต่ว่า ก็ตรงนี้แหละที่ทำให้ตัดสินใจนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับใครที่ทำหน้าที่หัวหน้าก็สามารถ กลับไปดู EP 132 หัวหน้าใจดีได้ก็เป็น1 EP ที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผมเชื่อว่า ผมหวังว่า ทุกคนเต็มไปด้วยความหวัง แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าอาจจะล้มลงไป บาดเจ็บ คลุกคลาน ลุกขึ้นมาใหม่ เก็บความเจ็บปวดนี้ไว้ สัมผัสความเจ็บปวดนี้ไว้ แล้วพาเราไปข้างหน้า เรียนรู้จากมัน นะครับ ทบทวนด้วย ว่าเราจะไปที่ไหนกันแน่ มันยังใช่ที่ที่เราจะไปอยู่ไหม เพราะอย่าลืมว่าเป้าหมายเราทบทวนได้ตลอด มันไม่จำใช่เป้าหมายเดิมที่เราตั้งไว้3ปีที่แล้ว ไม่ใช่ว่าเรามุ่งจะไปอย่างนั้นก็ไปอย่างนั้นแหละ มันตันแล้ว เราทบทวนได้ตลอด สุดท้ายเราอยากจะไปตรงไหน นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็หวังว่า ทุกคนมีความหวัง ที่จะเห็น ที่เห็นทุกอย่าง มันมีโอกาส ที่จะดีขึ้น เห็นความเป็นไปได้ ไม่ว่าในการทำงานของคุณ ในทีมงานของคุณ ในบริษัทของคุณ หรือในประเทศ ของพวกเราทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ
เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.